กรมหม่อนไหมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะจัดงานใหญ่งานตรานกยูงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทยครั้งที่ สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้แนวคิดนะคะไหมไทยล้ำค่าสายใยแห่งภูมิปัญญาพัฒนาสู่สากล เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ได้ทรงสืบสานและก็ทรงให้ความสำคัญกับผ้าไหมไทยนะคะ พร้อมผลักดันมาตรฐานไหมไทยมุ่งสร้างชื่อเสียงและก็สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร และยังเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ โดยภายในงานนะคะยังได้มีการออกร้านจำหน่ายผ้าไหมนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ไหมไทย และก็สินค้าหม่อนไหมมากกว่า สองร้อย ร้านค้ามารวมไว้ในงานเดียวนะคะ ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ดถึงสาม กันยายนนี้ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ ฮหกถึง ฮเจ็ด นะคะ Impact เมืองทองธานีนอกจากนั้นภายในงานนะคะยังได้มีการจัดนิทรรศการการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมแบบครบวงจรนะคะ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำ ถือเป็นการนำเสนอนิทรรศการพันหม่อนพันไหมอนุรักษ์นะคะ ที่กรมหม่อนไหมได้รวบรวมแล้วก็อนุรักษ์ให้คงอยู่สืบต่อไปคู่คนไทย โดยในวันแรกของการจัดงานนะคะ ได้รับเกียรติจากนายประกอบเผ่าพงศ์อธิบดีกรมหม่อนไหมเข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
การจัดงานตรนกยูงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทยครั้งที่ สิบแปด ในครั้งนี้ เป็น ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมา สิบแปด ครั้งด้วยปณิธานของ สมเด็จพระพันปีท่านให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่อง อาชีพการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมทำให้เกษตรกรเนี่ยได้ มีอาชีพที่ยั่งยืน รวมไปถึง ในการจัดงานเนี่ยต้องถือว่าเป็นการเฉลิมพระเกียรติ ให้กับ สมเด็จพระพันปีด้วย ประกอบกับในการจัดงาน จะมีผู้เกษตรกร ที่ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเนี่ย เข้ามาร่วมกิจกรรม เราถือว่า เวทีนี้เป็น เวทีที่เกษตรกรได้มีโอกาสนำสินค้าและผลิตภัณฑ์ด้านหม่อนและไหมเนี่ย มาให้กับผู้บริโภคในเมือง เราถือว่าสถานที่นี้เป็นจุดสำคัญที่ คนในเมืองคนในกรุงเทพหรือใกล้เคียงปริมณฑลเนี่ยมา เยี่ยมชมและจัดซื้อสินค้าได้ไม่ยาก รวมไปถึง ว่า ผู้ประกอบการที่มี การทำผลิตภัณฑ์ต่อเนื่องโดยใช้เส้นไหมจากเกษตรกร เพราะว่า ถ้าเราไม่ช่วยสนับสนุน ให้มีตลาดรองรับหรือจัด งานเพื่อให้มีการแสดงสินค้านำเสนอสินค้าสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็ จะไม่รู้ที่มาที่ไปว่า ผ้าไหมสักหนึ่งผืนเนี่ย มันเกิดจาก การที่เกษตรกร ที่ทำการ ปลูกหม่อนแล้วก็เลี้ยงไหม ก็จะต่อเนื่องกันไป เมื่อเกษตรกรเลี้ยงไหมได้ก็ไปสาวเส้น เส้นไหมตอนนี้มีราคาสูงมากนะครับเพราะว่า ผลกระทบ เรื่องความแล้ง น้ำมีน้อยนะครับพื้นที่ที่ เลี้ยงไหมส่วนใหญ่อยู่ในโซนภาคอีสาน กับภาคเหนือนะพอมี ความแห้งแล้งเกิดขึ้นเนี่ยก็จะเกิดผลกระทบต่อใบหม่อนที่จะนำไปเป็น อาหารสำหรับเลี้ยงไหมนะครับ อย่างตรงนี้ก็ถือว่า ถึงแม้จะเป็น ปลายปีชนิดหนึ่งแต่ว่าด้วยในเดือนนี้เป็นเดือนสิงหาคม เราจัดงานเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระพันปีด้วยซึ่งตรงนี้เป็นส่วนสำคัญที่ประชาชนทั่วไปรวมไปถึงเกษตรกรและผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับหม่อนไหมเนี่ย ให้ความสำคัญถือเป็นงานประจำปีที่กรม ได้จัดอยู่เป็นประจำนะครับแล้วก็ สร้างความเชื่อมั่นให้กับ กลุ่ม ผู้ที่ใช้ผ้าไหมหรือเรียกง่ายว่าผู้บริโภคในเมืองเนี่ย ได้รับรู้รับ เห็นในส่วนที่มาจับจ่ายใช้สอยพูดง่ายผ้าไหมในวันนี้ มันเป็นส่วนที่การันตีได้ว่า กรมหม่อนไหมจัดเนี่ย เป็นผ้าไหมไทยแท้ ผ้าไหมไทยแท้มันดูได้จากอะไรซึ่งเราก็ มีเส้นไหมจากที่อื่นเรามองว่าการรับรอง คุณภาพ ของผ้าไหมเนี่ยหรือผลิตภัณฑ์เนี่ยเราใช้ตรานกยูงพระราชทาน แต่วันนี้เราก็จะเห็นว่าเอ๊ะที่มาของตรานกยูงพระราชทานเนี่ยโดย สมเด็จพระพันปีเนี่ยท่านได้พระราชทานไว้ เพื่อให้เป็น ส่วนที่การันตีได้เห็นว่า ผ้าไหมทุกผืนที่มีการรับรองคุณภาพด้วยตรานกยูงเนี่ย มีคุณภาพที่ดีแล้วก็มี มีความสวยงามมีมาตรฐาน แล้วก็ผลิตจาก เส้นไหมที่ได้จากเกษตรกรที่ผลิตในประเทศครับ วัตถุประสงค์ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราต้องการ เทิดพระเกียรติ สมเด็จพระพันปี เพื่อสืบสานปณิธานของพระองค์ท่านว่า งาน ตรานกยูงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทยเนี่ย เป็นงานที่แสดงให้เห็น ถึง พระราชปณิธานที่ มองถึงความสำคัญของ เกษตรกรผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับหม่อนไหมเนี่ย เออจะได้มีช่องทางการตลาดเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็ เราก็ถือว่าเป็น ส่วนสำคัญที่เราจะได้ระลึกถึง ขอบพระคุณท่าน ที่ท่านได้ให้การ อนุเคราะห์ดูแลกลุ่มคนที่ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมครับ ก็อยากให้ประชาชนทั่วไปได้รับรู้นะว่าวันนี้มีกิจกรรมมากมายนะครับ เราถือว่า จุดสำคัญที่อยากให้ประชาชนทั่วไปรับรู้นั่นคือเรื่องของ ที่มาของ เส้นทางสายไหมเป็นอย่างไรนะครับ รวมไปถึง ใน การเทิดพระเกียรติสมเด็จพระพันปี มีส่วนที่สำคัญมี ความเป็นมาว่ากรมหม่อนไหม ได้เกิดขึ้นได้อย่างไร โดยเฉพาะพระราชปณิธานที่ท่านได้ อนุเคราะห์ให้ มีการจัดตั้งกรมหม่อนไหมเกิดขึ้นเนี่ย เราก็จะได้รับรู้รับเห็นประวัติเบื้องต้น ซึ่งเดิมเกิดจาก กรมช่างไหมอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็น ก็จะได้เห็นได้รู้ข้อมูลในวันนี้นะครับ รวมไปถึงนิทรรศการอีกหลายด้าน ซึ่งผมมองว่าทำยังไงให้นิทรรศการในวันนี้ เป็นนิทรรศการที่ถ่ายทอดภูมิปัญญาชาวบ้าน เห็นเป็นเอ่อเหมือนเป็นนิทรรศการมีชีวิต เพราะว่าเราอาจจะเห็นนิทรรศการที่เป็นบอร์ดเป็นข้อมูลเป็นเอ่อเอกสารเยอะแยะ แต่วันนี้เรามองว่า เอ๊ะถ้ามี การจัดนิทรรศการในรูปแบบที่เห็นภาพแล้วเข้าใจได้นะครับ เช่น เรื่องของต้นน้ำ เราก็จะเห็นเป็นการปลูกหม่อนเป็นแปลง ที่เราทำอยู่ในพื้นที่จริงๆ นะครับ ก็นำต้นหม่อนขนาดใหญ่ๆมาให้ท่านดู ต้นหม่อน ไม่รู้ว่าหลายท่านจะเคยเห็นหรือเปล่า แต่ผมมองว่า ต้นหม่อนที่อายุเกินสิบปีเนี่ย ก็ต้นสูงใหญ่เหมือนต้นไม้ยืนต้นอื่นนะครับ ก็จะเห็นในงานนี้นะครับ กระบวนการ เลี้ยงไหมนะครับ เราก็จะรู้จะเห็นว่าไหมต่างๆมี กี่พันสายพันธุ์อะไรบ้างที่มีความเหมาะสม ที่เลี้ยงอยู่ในประเทศไทย แล้วมีคุณภาพอย่างไร เราก็จะมีการอนุรักษ์นะครับ คือถ่ายทอด เรื่องการเลี้ยงไหมของเกษตรกร รวมไปถึงการพัฒนาในการใช้ระบบการเลี้ยงแบบ ทันสมัยขึ้น เช่นระบบรางเลื่อนนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเกษตรกรได้มากขึ้น และรวมไปถึงงานวิจัยทั้งหลายที่ที่มีเราก็เอามาแสดงในงานนี้ด้วย และในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการจัดประกวดทั้งเส้นไหมและผ้าไหมรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ ก็ผลการประกวดที่ท่านจะเห็นผ้าได้รับรางวัล ที่หนึ่ง สอง สามที่ สวยงามมากนะครับ ราคาท่านต้องมาดูเอาเองว่าราคาจับต้องได้นะครับ แล้วก็ดูเทคนิคการทอดูผ้าแต่ละประเภทเนี่ย เป็นเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ที่ที่อยากให้ ประชาชนทั่วไปได้เข้ามาเยี่ยมชมดูว่า พระไหมไทยเหลือค่าจริงๆนะครับ ยัง ได้เห็นเรื่องของ ชีวิตประจำวันที่เราใช้เกี่ยวกับเรื่องไหม เราก็จะจัดเป็นห้อง เอ่อเหมือน พาห้องของ คอนโดหนึ่งห้องว่า สตูดิโอคอนโดมิเนียมเนี่ยใช้อะไรบ้างตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้ามาเกี่ยวกับเรื่องไหมจนถึง เข้านอนตอนตอนค่ำเนี่ยนะครับ หลายๆอย่าง นะครับอีกส่วนที่สำคัญนะครับเราก็มีการแสดง บูรณาการกับ ประเทศจีน ประเทศอินเดีย ซึ่งมีต่างประเทศมาจัดนิทรรศการให้เราได้ได้เห็นเส้นทางของ เอ่อ ไหมเนี่ยไม่ใช่มีแต่ประเทศไทยอย่างเดียวมีประเทศอื่นอีกหลายประเทศนะครับเราก็จะได้รับรู้ข้อมูล ความรู้หลากหลายนะครับต้องเดินทางมาแน่ๆที่ Impact เมืองทองธานีในฮอที่หกที่เจ็ด ในวันที่สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึงวันที่สามกันยายนนะครับถ้าท่านเดินเข้ามาผ่านประตูซุ้มมาเนี่ย ท่านก็จะเห็นความแปลกใหม่ในการจัดนิทรรศการ การจัดร้านรวมไปถึงผ้าไหมที่ ทั้งเกษตรกรผู้ทอผ้าอะไรต่างๆเนี่ยได้สะสมไว้ก่อนที่จะ นำมาในงานเนี้ย บางชนิดเนี่ยใช้เวลาเป็นปีนะครับผมก็เดินไปดูมาเมื่อสักครู่นี้ ราคาก็ น่าจะ <laughs> ขึ้นหลักแสนอยู่นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับท่าน ประชาชนทุกๆท่านครับผู้บริโภค ทุกๆท่านที่ต้องการชื่นชม หรือต้องการซื้อสินค้า เรื่องเกี่ยวกับหม่อนไหมทั้งหลายเนี่ยก็ ขอเชิญที่ Impact เมืองทองธานีในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาถึงวันที่สามกันยายนครับทุกๆวัน เวลา ตั้งแต่ เช้าเก้าโมงเป็นต้นไปจนถึงสองทุ่มนะครับก็ เชิญทุกท่านครับ